Hi guys, welcome to vlog นะคะ วันนี้ก็จะมาแบบแปลกตานิดนึง เพราะว่าจะอยู่บนรถค่ะ ซึ่งขับโดยคุณกลอยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปคาเฟ่ของเพื่อนนะคะ ที่เพิ่งเปิดใหม่ จะเรียกคาเฟ่ได้ไหมวะ ต้องเรียกว่าอะไรร้าน coffee แบบเปิดเป็น coffee แล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะเรียกคาเฟ่ได้หรือเปล่า แต่ว่าอ่ะเพื่อนเปิดร้านใหม่นะคะ แล้วก็ จะไปแสดงความยินดี แล้วก็เอาของไปให้ด้วย
การ์ดเอาไว้ตรงไหนดีวะ
เสียบไว้กับ
การ์ดใหญ่กว่ากระถางอะตอนเนี้ย
ไม่
ได้ปะ
นี่แค่นี้ก็พอเสียบไป
โอเค
เสียบแป๊บนึงนะขอเลื่อนรถก่อน
ต้นชื่อว่าต้น Super Pink นะคะ
ซุปเปอร์พี
ความหมายใดๆไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่ก็คือน้องสวยมาก นี่ ป่ะ เราไปเซอร์ไพรส์เพื่อนกัน ฮัลโหล นี่นะคะ เจ้าของร้านค่ะ คุณแบมนะคะ ฝากร้านกาแฟของคุณแบมด้วยนะ ค่ะ อันนี้คือกำลังทำอะไรให้ก่อยอะ
อันนี้ทำ dirty
Dirty Dirty นี่นะคะ แบมชงเป็นไงบ้าง
ต้องลองมันลงไปก่อน
เข้มข้น
โอเคไหม
โอ้อร่อย
อันนี้โอเคไหม
ใช้น้ำอะไรวะเบียร์
ขอออกตัวก่อนว่าดิฉันไม่กินกาแฟนะคะ
หนักไหม
แล้วให้กินกาแฟดิ
มะม่วงดิ
แบบ
SR
ไหนลองชิม
ไม่ค่อย เวเวอร์ไม่
กินง่ายดี
นั่นแหละ
เนี่ย
หนูก็ ไม่ได้เหรอเปิ้ล
ตอนนี้ก็มาอยู่กับคาเฟ่ของคุณแบมบี้นะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ย่านรามคำแหงนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณแบมแนะนำร้านแล้วก็ร้าน location ของร้านค่ะ
ค่ะร้านอยู่ที่รามคำแหง112นะคะ อยู่ในหมู่บ้าน Sammakorn ค่ะ ก็ร้านชื่อ Hamlet Specialty Coffee นะคะ
เดี๋ยวเราจะทิ้ง IG ร้านแล้วก็ Google Map นะคะ เป็นการเดินทางมาที่ร้านให้อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่สนใจก็ ใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนร้านกาแฟนี้คุณแบมมีเมนูอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
ก็จะมีเมนูกาแฟค่ะ มีกาแฟดริปนะคะ แล้วก็จะมี signature drink ทั้งกาแฟทั้งไม่ใช่กาแฟเลยค่ะ
สำหรับคนที่เป็นคอกาแฟก็ รับแบบว่าคิดได้เลยว่าแบบต้อง love แน่ๆนะคะ เพราะว่ามีหลากหลายกาแฟให้ทุกคนได้เลือกนะคะ แล้วก็ความเข้มความอ่อนอยากได้แบบไหนบอกคุณแบมได้นะคะ คุณแบมทำให้ได้ทุกอย่าง ส่วนคนที่ไม่ได้ชอบกาแฟหรือว่าแบบไม่ค่อยกินกาแฟมากๆที่ร้านก็มีเมนูที่ไม่ใช่คาเฟอีนให้นะคะ มีโกโก้ชาเขียว แล้วก็มีเมนูที่เราได้ลองเมื่อกี้แล้วแบบชอบมากๆสดชื่นมากๆก็คือเป็นเลมอนนะคะ เลมอนไอซ์เนาะ ก็คือจะแบบเปรี้ยวๆสดชื่นมากนะคะสำหรับตัวเราแล้วแบบเมนูนี้คือแบบ the best สำหรับเราสำหรับคนที่ไม่ใช่คอกาแฟนะคะก็สามารถมานั่งกินได้นะคะ ไม่แบบว่ามานั่งเพลินๆตากแอร์เพลินๆอ่านหนังสือชิลๆกันก็ได้นะคะมาที่ร้านคุณแบมยังไงก็ฝากร้านของเพื่อนเอาไว้ด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะ เราก็ออกมาจากร้านเพื่อนแบมแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปที่โรบินสันตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ย คุณกอยก็ยังไม่ได้กินข้าว กินกาแฟไปแก้วหนึ่งแค่นั้นคืออยู่ได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูข้าวที่ร้านก่อนว่าเราจะได้ร้านไหน อร่อย อันนี้เราก็จะเป็นสลัดนะคะ เป็นน้ำอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ซีซ่า ก็จะแบบเปรี้ยวๆเค็มๆ เดี๋ยวจะมาลองลุ้นกันว่าฉันจะชอบไหม กลับไปจ้วงมักกะโรนีเหมือนเดิม แล้วพระเอกของเราก็มาแล้วนะคะ นั่นก็คือพิซซ่า เดี๋ยวเราจะ ใส่ซอส
3 days later.
ฮัลโหล 안녕ค่ะ วันนี้เราจะพาไป vlog กันที่นงทางนี้ เราจะพาไป vlog กันที่อารีนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเผชิญแดดแถวอารีเราก็จะต้องมาส่งของกันก่อนนะคะ อันนี้เป็น drop off นะคะจาก Lazada นอกจากจะมีขายใน Shopee แล้ว ร้านเรายังมีขายใน Line My Shop Lazada แล้วก็ Shopee แล้วก็ Instagram นะคะ แล้วก็ Twitter แล้วเราจะทิ้ง ขายทุกที่ที่มีให้เราเปิดแผงค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อสเปรย์แอลกอฮอล์ของทางร้านเอาไว้ให้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ขอเดินไปส่งของให้ลูกค้าก่อน ใดๆลูกค้าต้องมาก่อนเสมอค่ะ สรุปแล้วค่ะ เราก็มาถึงอารีแล้วนะคะ อันนี้อยู่ตรงกำนะคะ ก็จะเป็นแบบศูนย์รวม ความคริสต์มาสใดๆให้เราแบบนี้ ตรงนี้ก็คือได้อยู่เด้อใครอยากมาคริสต์มาสช่วงนี้ตรงกลับก็จัดนะคะ ตรงอารี เราถ่ายตรงกำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงชิงอลิงลิงอะไรสักอย่างนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเขาก็มีแบบจัดธีมคริสต์มาสให้ด้วย อันนี้พอออกมาจากกำใช่ไหมแล้วก็เดินตรงขึ้นมาในซอยอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะ เจอร้าน ซึ่งครั้งปีนู้นปีไหนไม่รู้เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ต่อแถวร้อนกว่านี้เยอะเลย ปีนี้คิดว่าวันนี้เราอาจจะได้ถ่ายแบบสบายๆ ฉันหวังว่าเราจะได้ถ่ายแบบสบายๆนะ อันนี้นะคะเราก็ จบกับร้านตรงนี้ไปแล้วนะ ก็สอยมา คนละแก้วกับคุณจ๋าจ๋า มาที่ไรก็คือได้แค่น้ำแก้วนะคะ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็คืออยากให้ทำใจนิดนึง เพราะว่าร้านข้างในมันนั่งได้แค่ประมาณ4โต๊ะเองมั้งแล้วร้านมันเล็กมากๆนะคะก็
ว่าเล็ก ประมาณ 5-6โต๊ะอะแต่ว่าละโต๊ะหนึ่งอะ2 คน คือถ้าตัวใหญ่ก็คือจบเลยอะ
แล้วทีนี้เราจะไปร้านแคมกันต่อนะคะ ก็ยังอยู่ในอารีนี่แหละ แต่ก็คือก็แบบเดินเดินเดินและเดิน
น้ำ ของร้านนี้ของเราสั่งเป็นช็อกโกแลตมิ้นท์นะคะ choco mint แต่เราอยากชิมครัวซองอร่อยไหม อ้าวไม่สวยแล้วหนึ่ง
ลึกๆไปเลยดิ หันเออ ถูถูก็มีถุงมือ
มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีครีม ถ่ายรูปคอนเทนต์กับสระน้ำชุดหน้าหนาวกับสระน้ำซัมเมอร์อีกแล้ว ขอมาปิดที่ร้านแคมป์แทนนะคะนี่เลย ถ้าใครอยากมาเขาก็มีต้นคริสต์มาสให้นะคะ ถ้าใครอยากมาก็มากันที่ร้านแคมป์ได้นะก็สวยอยู่ ก็สวยอยู่ที่ว่าสวยที่ได้ไม่ใช่สวยอยู่แล้วไม่ได้นะ สวยอยู่ที่แปลว่าสวยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อสเปรย์แอลกอฮอล์ของร้าน Scarlet Sticker ได้เหมือนกันนะคะเราจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจและเดือนธันวานี้นะคะ จะเป็นคอลเลกชันพิเศษนะคะ ก็คือจะเป็นสติกเกอร์แบบวิบวับมาก แล้วก็มาพร้อมกับ packaging เป็นกล่องของขวัญสีแดงผูกริบบิ้นสวยมากเหมาะกับเป็นของขวัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างคลิปอันนี้นะคะ วันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ